งหวัดในภาคเหนือโดยเฉพาะก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับพบว่าเจอกับปัญหาหมอกควันและก็ไฟป่าอย่างหนักซึ่งพอเกิดไฟป่าแล้วมันก็ยากต่อการควบคุมก็เพราะว่ามันมีภูเขาสลับซับซ้อนนะครับสถานการณ์เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้กับคุณเกรียงไกรรัตนาผู้สื่อข่าวเนชั่นทีวีครับ
ข้างหลังที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบบ Guardian นะครับที่ทางกองทัพภาคที่ 3 ได้รับการสนับสนุนจากนะครับกรมบรรเทาและป้องกันสาธารณภัยนะครับเพื่อเข้ามาสนับสนุนในภารกิจลาดตระเวนและดับไฟป่าในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับเพื่อแก้ไขสถานการณ์หมอกควันและไฟป่าของภาคเหนือที่กำลังรุนแรงอยู่ในขณะนี้ครับโดยภารกิจลาดตระเวนไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือของกองทัพภาคที่ 3 จะใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เข้าไปลาดตระเวนในจุดที่ดาวเทียมตรวจพบจุดความร้อนที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเดินทางเข้าไปดับไฟได้ทันเวลาก่อนจะรายงานมาที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์แก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าภาคเหนือเพื่อจะทำข้อมูลและวางแผนเข้าไปดับไฟโดยใช้เฮลิคอปเตอร์งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแบบ 32 บรรทุกน้ำเข้าไปดับไฟโดยขณะนี้สามารถลดจุดความร้อนในพื้นที่ได้แล้วไม่ต่ำกว่า55%ซึ่งขณะนี้พบว่ามีจุดความร้อนสะสมประมาณ 22,576 จุดเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี 2563 ที่พบมากถึง 50,951 จุดครับ
การลาดตระเวนถ้าเราลาดตระเวนดีก็ป้องปรามได้ขั้นเตรียมการขั้นปกติเลยนะครับแล้วก็มีขั้นรุนแรงและขั้นวิกฤตขณะนี้เข้าอยู่ในส่วนขั้นรุนแรงเราก็จะใช้กำลังกองหนุน นะครับที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยดำเนินการ และส่วนกลางก็จะสนับสนุนมาถ้าเกิดเข้าสู่ห้วงวิกฤตครับ ก็มีจังหวัดเชียงใหม่ครับเนื่องจากสภาพจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นแอ่งกระทะ ลมเนี่ยมาพัดมาที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มานิ่งสงบ ตอนนี้เนี่ย เราประมาณการว่าวันที่15เนี่ย หลังวันที่15เนี่ย ดอยสุเทพอาจจะเกิด สาเหตุตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ เราก็ได้รับ ความกรุณาจากท่านแม่ทัพ ให้จากกำลังฐานพราน เข้ามาร่วมลาดตระเวนแล้วก็ป้องปราม เหตุที่จะเกิดขึ้นครับขึ้นประมาณ3 กองร้อยแล้วครับตอนนี้
ขณะเดียวกันกองทัพภาคที่ 3 ได้มีการ kick off สยบฝุ่นหมอกควันไฟป่ารอยต่อ 3 จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและลำปางมีการทำ MOU ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆอีก 14 หน่วยงานเพื่อบริการการทำงานร่วมกันโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านที่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการลงไปสร้างความรู้ให้กับชาวบ้านในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเผาป่าเพื่อหาของป่าและล่าสัตว์รวมถึงสร้างจิตสำนึกเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน
สุดท้ายผมไม่อยากใช้วิธีการบังคับใช้กฎหมายต้องเอาบทเรียนจากปีทุกปีที่ผ่านมานำมารวบรวม เพื่อสรุปแล้วก็นำมาแก้ไขปัญหา ในทุกด้านเพื่อป้องกันป้องปรามไม่ให้สถานการณ์มัน ใหญ่โตขึ้นไปกว่านี้ ทั้งนี้ก็เพื่อพี่น้องประชาชน
ขณะที่ศูนย์บัญชาการแก้ไขเหตุการณ์ปัญหาหมอกควันไฟป่าพื้นที่ภาคเหนือนะครับยังคงปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะลดปัญหาการเกิดไฟป่าในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนที่เป็นพื้นที่เฝ้าระวังนะครับและเพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ครับ